สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พบกับรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้พบกับนัทหนมนะคะ ซึ่งวันนี้ค่ะ อี พี นี้นัทหนมจะพาไปชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในย่านที่ดีที่สุดค่ะ ในย่านของศรีนครินทร์ค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้นะคะ คอนโดติดถนนใหญ่ด้วยค่ะ กับโครงการ Element ศรีนครินทร์นั่นเองค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นพื้นที่ที่น่าอยู่มากๆค่ะ เป็นพื้นที่ที่ร่มรื่นสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นทำเลที่ดีที่สุดในย่านศรีนครินทร์อีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะยังใกล้กับศูนย์การค้าขนาดใหญ่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแมคโคร ซีคอนสแควร์ค่ะ หรือว่าจะเป็นตลาดนัดรถไฟนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้นะคะ โครงการของเราค่ะยังมาพร้อมกับส่วนกลางค่ะที่มีขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำฟิตเนสค่ะ หรือว่าจะเป็นบริเวณห้องโถงต้อนรับนะคะ นอกจากนี้แล้วค่ะยังมาพร้อมกับรปภที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยค่ะ พูดแบบนี้แล้วอยากดูห้องแล้วใช่ไหมคะ ตามนั้นหนมขึ้นไปดูห้องด้านบนเลยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราก็อยู่หน้าห้องนะคะกับห้อง เก้าสิบแปดทับหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ อาคารหนึ่งบริเวณชั้นเจ็ดค่ะ ไปดูว่าภายในห้องจะสวยงามแค่ไหนไปเลยค่ะ และเปิดเข้ามานะคะ ตอนนี้ค่ะเราอยู่กันภายในห้องค่ะ เก้าสิบแปดทับหนึ่งหนึ่งหก ค่ะ จะเป็นห้องชุดนะคะสำหรับ หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ พื้นที่ใช้สอยนะคะ กับเนื้อที่ สี่สิบสามจุดสี่หก ตารางเมตรนั่นเองค่ะ และสำหรับภายในห้องนี้นะคะ เราแบ่งสัดส่วนไว้อย่างชัดเจนเลยค่ะ ในแต่ละโซนนั่นเอง เปิดเข้ามาค่ะ อันดับแรกเลยนะคะ เราจะเจอนะคะสำหรับโซนของบริเวณห้องนั่งเล่นนั่นเองค่ะ ที่มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์ที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโซฟานะคะ โต๊ะกลาง หรือว่าจะเป็นชั้นวางทีวี คุณผู้ชมค่ะสามารถนะคะหาสำหรับนะคะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็นทีวีค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องเสียงขนาดเล็กมาวางไว้ตกแต่งห้องได้เลยค่ะ และสำหรับถัดไปนะคะบริเวณด้านซ้ายมือค่ะ เปิดมานะคะจะเป็นบริเวณห้องครัวนั่นเองค่ะ ที่ built-in เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะเจอกับเคาน์เตอร์ค่ะนะคะ แล้วก็มี sink ไว้สำหรับนะคะล้างจานล้างอาหารหรือว่าผลไม้ผักผลไม้ได้ต่างๆอีกมากมายเลย นอกจากนี้ค่ะนะคะยังมาพร้อมกับชั้นวางค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริเวณด้านบนหรือว่าด้านล่างนั่นเองค่ะ และบริเวณถัดมาค่ะทางด้านขวามือค่ะ มีการ built-in เป็นตู้เก็บของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และยังมาพร้อมค่ะกับกระจกค่ะที่ตอบโจทย์สาวๆค่ะนะคะ ชอบแต่งตัวแต่งหน้าค่ะ สามารถนะคะเช็คการแต่งตัวแต่งหน้าก่อนออกจากห้องได้เลยค่ะ และสำหรับค่ะมุมถัดมานะคะ เดินมานิดนึงจะเป็นบริเวณห้องน้ำนั่นเองค่ะ ซึ่งบริเวณห้องน้ำนะคะ เรามาพร้อมสุขภัณฑ์ที่ครบครัน นอกจากนี้ค่ะยังแบ่งแยกในเรื่องของโซนเปียกแล้วก็โซนแห้งได้อย่างชัดเจนค่ะ และยังมีห้องนะคะสำหรับอาบน้ำอีกด้วยค่ะ และเดินลึกเข้ามาภายในตัวห้องค่ะ ถัดจากห้องครัวค่ะ เรามาพร้อมค่ะกับโต๊ะรับประทานอาหาร สองที่นั่งค่ะ และยังมีค่ะสำหรับตัวระเบียงนะคะ ที่มีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่เปิดออกไปพบกับระเบียงที่มีพื้นที่กว้างค่ะ สามารถทำเป็นที่ซักล้างได้ หรือว่าจะตากผ้าก็ได้ค่ะ และนะคะบริเวณนี้เป็นบริเวณชั้นเจ็ดแน่นอนค่ะว่านะคะมีวิวทิวทัศน์ที่ดี อากาศถ่ายเท แล้วก็มีบรรยากาศที่ดีอีกด้วยค่ะ และตอนนี้ค่ะเราอยู่ในส่วนของบริเวณห้องนอนนะคะ ที่แบ่งสัดส่วนชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ด้วยประตูกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่นั่นเองค่ะ และสำหรับในห้องนอนนะคะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in ที่ครบครันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงและฟูกขนาด ห้า ฟุตค่ะ built-in โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าขนาดใหญ่ค่ะ และยังมาพร้อมนะคะกับหน้าต่างแบบกระจกค่ะ ที่สามารถรับแสงธรรมชาติได้อย่างดีเลยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดอีลีเม้นท์ ศรีนครินทร์ เริ่มต้นบนถนนศรีนครินทร์ฝั่งตรงข้ามซีคอนสแควร์ จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยศรีนครินทร์ สี่สิบ จากนั้นเลี้ยวขวาเข้าซอยสุภาพงษ์สาม แยก สี่ ขับตรงไปอีก สองร้อย เมตร จุดหมายจะอยู่ทางซ้ายมือค่ะ
ถูกใจคุณผู้ชมไหมคะสำหรับห้องนี้ค่ะสำหรับโครงการ Element ศรีนครินทร์นั่นเองค่ะสำหรับนะคะคุณผู้ชมท่านไหนค่ะที่ชอบห้องนี้สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะหรือว่านัดหมายค่ะมาดูห้องจริงกันได้เลยค่ะถึงสองช่องทางนะคะกับ Facebook Fanpage ค่ะ J Asset Management ค่ะหรือว่าจะเป็นนะคะ YouTube Channel ค่ะกับเรื่องบ้านๆ by J Asset Management นั่นเองค่ะและนอกจากนี้นะคะเรายังมาพร้อมค่ะให้คำปรึกษาค่ะแล้วก็ยื่นกู้ฟรีไม่เสียค่าใช้จ่ายอีกด้วยค่ะสามารถติดตามกันได้เลยนะคะนอกจากห้องนี้แล้วค่ะเรายังมีสินทรัพย์สภาพนางฟ้านะคะเยอะแยะมากมายเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยวบ้านแฝดทาวน์โฮมอาคารพาณิชย์ค่ะหรือว่าจะเป็นคอนโดมิเนียมนะคะที่คุณผู้ชมทุกๆท่านค่ะสามารถติดตามกันได้เลยค่ะแต่วันนี้ค่ะเดี๋ยวน้าหนมขอลาไปก่อนค่ะแล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าสวัสดีค่ะ